บอร์ดเกม SPACE HUNT เกมวิเคราะห์สถานการณ์ตามหาสัตว์ทดลอง เกมนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่ 2 ถึง 4 คน เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีอายุ 7 ปีขึ้นไป ใช้เวลาเล่น 10 ถึง 20 นาที พัฒนาบอร์ดเกมโดย วัชริศถนอมทรัพย์ ภาพประกอบบอร์ดเกมโดย เดอะดวง วิธีการเตรียมเกม 1. สับกองการ์ดเป้าหมาย และเปิดออกมาเท่ากับจำนวนผู้เล่น 2. นำโทเค็นสัตว์ทดลองมาวางไว้บนกระดาน ดังนี้ หากเล่นกัน 2 คนนำออกมาวางไว้สีละ 4 ชิ้น หากเล่นกัน 3 คนนำออกมาวางไว้สีละ 6 ชิ้น และหากเล่นกัน 4 คน เอาออกมาวางไว้สีละ 8 ชิ้น ใช้ทั้งหมดเลย 3. นำโทเค็นชดเชยทั้งหมดมาวางไว้บนกระดาน ข้อ 4 สับกองการ์ดสัตว์ทดลอง และแจกให้ผู้เล่นคนละ 3 ใบ และที่เหลือตั้งไว้เป็นกองจั่วบนกระดาน ซึ่งเกมนี้สามารถเล่นได้ 2 แบบคือ แบบปิดการ์ดและแบบเปิดการ์ด 5. สุ่มหาผู้เล่นคนแรก และกางฉากกั้นผู้เล่นไว้บริเวณหน้าตนเองตามหมายเลข 6. หงายการ์ดสัตว์ทดลองจากกองจั่ว1ใบเป็นเงื่อนไขเริ่มต้น เรียกว่ากองทิ้ง วิธีการเล่น SPACE HUNT 1. ผู้เล่นเลือกลงการ์ดสัตว์ทดลอง1ใบทับการ์ดใบก่อนหน้า โดยที่ วิธีที่ 1 ลงชุดที่มีสีสัตว์ทดลองตรงกับ next target ของการ์ดใบก่อนหน้า ผู้เล่นจะได้สิทธิ์ในการหยิบโทเค็นสัตว์ทดลอง 1 ชิ้น จากบนกระดานมาวางไว้หลังฉากกั้นของตัวเอง โดยสามารถเลือกหยิบได้ 1 ชิ้น จากสีใดสีหนึ่งที่ปรากฏอยู่บนชุดของการ์ดสัตว์ทดลองที่ตัวเองเพิ่งลงไป แต่หากโทเค็นสัตว์ทดลองบนกระดานที่ต้องการหยิบหมดทั้งสองสี ให้ผู้เล่นหยิบโทเค็นชดเชยแทน วิธีที่ 2 เลือกลงชุดที่มีสีสัตว์ทดลองไม่ตรงกับ next target ของการ์ดใบก่อนหน้า ผู้เล่นจะได้รับโทเค็นชดเชย 1 ชิ้นมาวางไว้หน้าฉาก เมื่อใดก็ตามที่ผู้เล่นมีโทเค็นชดเชยครบ 2 ชิ้น จะต้องทำการคืนโทเค็นชดเชยทั้ง 2 ชิ้นนั้น กลับเข้ากระดานทันที หลังจากนั้นเลือกหยิบโทเค็นสัตว์ทดลองสีไหนก็ได้ 1 ชิ้นมาวางไว้หลังฉากของตัวเอง 2. เมื่อรับโทเค็นสัตว์ทดลองเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้เล่นจั่วการ์ดสัตว์ทดลองจากกองจั่ว1ใบ ให้บนมือมี 3 ใบอยู่เสมอ และเป็นตาเล่นของผู้เล่นทางซ้ายมือต่อไป การจบเกม เมื่อไหร่ก็ตามที่โทเค็นสัตว์ทดลองหมดจากกระดานเป็นจำนวน 3 กอง ถือว่าจบเกมทันที การหาผู้ชนะและการคิดคะแนน ทุกคนจะยังไม่ต้องเอาฉากกั้นลง ให้เริ่มตรวจสอบการ์ดเป้าหมายไล่ไปทีละใบ โดยให้ผู้เล่นนำโทเค็นสัตว์ทดลองสีนั้นๆ ที่ตรงกับการ์ดเป้าหมาย มาวางไว้หน้าฉากกั้น เพื่อดูว่า ใครที่มีโทเค็นสัตว์ทดลองรวมกัน ทั้งสองสีมากเป็นอันดับหนึ่ง ให้เก็บการ์ดเป้าหมายใบนั้นไว้ และนำโทเค็นสัตว์ทดลองกลับไปวางไว้หลังฉากกั้น โดยโทเค็นสัตว์ทดลองที่ถูกใช้ไปแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำเพื่อตรวจสอบการ์ดเป้าหมายใบต่อๆไปได้ ตรวจสอบแบบนี้ไปจนครบทุกใบ หากมีผู้เล่นที่มีจำนวนโทเค็นสัตว์ทดลองสูงสุดเท่ากัน จะถือว่าไม่มีใครได้การ์ดเป้าหมายใบนั้นเลย ให้นำการ์ดเป้าหมายใบนั้นออกจากเกม เมื่อตรวจสอบการ์ดเป้าหมายครบทุกใบ ผู้เล่นที่ได้รับการ์ดเป้าหมายมากที่สุดคือผู้ชนะ แต่หากมีผู้เล่นที่ได้รับการ์ดเป้าหมายเท่ากัน ให้พิจารณาดังนี้ ให้ผู้เล่นที่เสมอกันอยู่นั้น เลือกการ์ดเป้าหมายของตนเอง1ใบ จากนั้นนับจำนวนโทเค็นสัตว์ทดลองนอกการ์ดเป้าหมายของใบนั้น ผู้เล่นที่มีโทเค็นนอกการ์ดเป้าหมายมากที่สุดคือผู้ชนะ และในกรณีที่โทเค็นสัตว์ทดลองนอกการ์ดเป้าหมายของผู้เล่นนั้นเท่ากันอีก ผู้เล่นที่ได้รับการ์ดเป้าหมายเบอร์สูงกว่าจะเป็นผู้ชนะ ในกรณีที่ไม่มีใครได้รับการ์ดเป้าหมายเลย ผู้เล่นที่มีโทเค็นสัตว์ทดลองมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ EduPLOYS และ Shopee Lazada TikTok EduPLOYS ในราคาเพียง 450 บาทเท่านั้น เมื่อทราบภารกิจแล้วขอให้โชคดีกับการล่า